มันได้เวลาแล้ว มันได้เวลาของผมแล้วนะฮะสำหรับ Everest คันนี้นะฮะที่เราซื้อมาเพื่อที่จะ เป็นแนวทางนะฮะในการแต่งให้กับเพื่อนๆนะฮะได้มีการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะฮะสำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่าผมจัดเต็มแน่นอนนะครับคันนี้งบประมาณประมาณ 700,000 บาทนะฮะ ในชุดนี้บอกเลยว่าสุดนะฮะสุดในรุ่นแน่นอนนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะฮะสำหรับโช้คก็เป็น OEM 2.5 Full Set นะครับมีปีกนกปรับองศาแล้วก็ลูกหมากกันโคลงทั้งหน้าและหลังนะฮะคันนี้เป็นสเปคโหลด 3 นิ้วทั้งหน้าและหลังนะครับคันนี้เพิ่มเติมนะฮะใส่ฝากระโปรงฝากระโปรงก็เป็นมอนซ่านะครับมอนซ่าทั้งใจอยู่แล้วนะฮะ งานสวยและเนียนมากๆสำหรับเจ้าหมีขาวของเรานะครับ แล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยว่าใส่ล้อเป็นนาย่านะฮะเป็นล้อฟอส ต้องบอกเลยฮะคันนี้ล้อ 22 นะครับไม่เหมือนใครแน่นอนใส่ยางเป็นโตโย T3 นะครับ เดี๋ยวดู fitment ตอนเสร็จนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มเหนียวเต็มข้อแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าหมีขาวรถผมเองนะฮะ ทำมาเพื่อบอกเลยว่า ไม่ให้ใครเป็นหนูทดลองนะครับก็คือเราเนี่ย จัดการให้เป็นรถทดลองของเราแล้วก็ก่อนที่จะส่งงานให้กับลูกค้าเราได้ทำการปรับเซตทุกๆอย่างแล้วใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับเบรกที่ใช้ก็เป็นพานาเมล่าสูตรถนัดของเรานะฮะใส่แล้วไฟไม่โชว์แน่นอนนะครับคันนี้ก็จานหน้าเป็นจาน 405 มิลข้างหลังเป็น 380 นะครับเป็นจาน Brembo แล้วก็สินค้าเป็นของแท้ทั้งหมดเป็นจาน Brembo นะฮะกล่องครบทุกอย่างครบใบ cer ครบนะฮะและปกติแล้วเพิ่มความดุดันให้กับรถคุณเนี่ย เราจะต้องใส่ไฟท้ายเอาไป wrap สติกเกอร์เพื่อให้มีความดุดันของผมไม่ต้อง wrap ไม่ต้องกลัวรถเป็นรอยผมมีนี่เลยครับ ไฟท้ายรมดำนะฮะ มาตรฐานเมกาเข้ารูปเป๊ะๆไม่ต้องเอาไปรมดำนะไม่ต้องเอาไป wrap สีอันนี้แบบตรงรุ่นเป็น LED ทั้งเส้นยกเซตเดี๋ยวเรามาดูนะฮะตอนเสร็จแล้วจะสวยงามแค่ไหนแล้วก็ พวกฝาครอบอะไรหลายๆอย่างที่เป็นฝาครอบกระจกมองข้างมือเปิดทุกอย่างผมมีให้ครบเลยนะครับ ไม่ต้องไป wrap ให้รถเป็นรอยนะครับไม่ต้องเสี่ยงกับการเป็นรอยของตัวรถนะฮะฝาโปร่งเป็นของมอนซ่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องขอบคุณ บริษัท ห้างร้านที่ดูแลทางผมนะฮะแล้วก็สินค้าทุกอย่างมีคุณภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อนาย่าครับนะฮะของเฮียอู๊ดนะฮะแล้วก็โช้คนะฮะโปรเฟนเดอร์ทั้งใจอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะฮะเฮียอ้วนนะฮะ อันนี้เนี่ยใจดีกับผมมากๆนะฮะก็ขอบคุณที่ให้โอกาสทางเรานะฮะได้คัดสรรสิ่งดีๆให้กับลูกค้าผมนะฮะผมลืมบอกกระจังหน้าแรปเตอร์นะครับเพิ่มความดุดันให้กับรถคุณนะครับแล้วมาดูตอนเสร็จนะครับสำหรับเจ้าหมีขาว Everest คันนี้ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กับ โปรเจกต์ใหญ่ที่เราได้ทำการคัดสรรให้นะครับขอบคุณครับ
Sipping on facts, damn, know I got stacks in the
เพื่อนๆเคยเห็น Everest ที่สวยที่สุดในประเทศจันทร์มาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เรามาดูครับ แท้แดนนะครับ complete car แล้วนะครับสำหรับรถผมเองนะฮะที่ตั้งใจที่จะรถทดสอบให้กับลูกค้าก่อนตัดสินใจในทุกๆขั้นตอนในการซื้อสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงมอนซ่านะครับ ใส่แล้วก็จะเพิ่มความดุดันแบบนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็น Raptor นะฮะรถทรงปอเตอร์ริโก้นะฮะสไตล์เราอยู่แล้ว คันนี้ต้องบอกเลยนะฮะไม่เหมือน Everest ทั่วไป เพราะว่าผมโหลดถึง 3 นิ้วนะครับ 1 นิ้ว 2 นิ้วหรือ 2 นิ้วครึ่ง ใครๆก็ทำได้ แต่จันทบุรีที่บอยการยางไทยเซ็นเตอร์นะครับ ผมจัดให้เลยโหลด 3 นิ้ว แล้วนั่งได้จริง นั่งได้ทุกได้ทุกคนได้ประมาณ 6 คนเนี่ยสบายๆ ไม่ยันแน่นอน เรามาดูรายละเอียดของสินค้าคันนี้นะฮะที่ผมได้คัดสรรสินค้าเข้าไปเนี่ย งบประมาณในการแต่งเนี่ยอยู่ประมาณ 600,000 มีทอนนะฮะ 600,000 กว่าบาทนะครับ ก็คือทุ่มทุนสร้างมากๆนะครับ มิเตอร์ของตัวล้อเนี่ยนะฮะก็จะอยู่พอๆกับเบอร์ยาง 265 50 20 นะครับ เป็นดอก AT หรือดอก RT ก็ตามนะครับ ตัวนี้ก็ diameter จะพอๆกันแต่ว่าผมต้องการ การลงตัวของตัวล้อที่ค่อนข้างที่จะมีการเต็มซุ้มนะฮะก็ fitment ของตัวรถเป็นไงฮะสวยงามมากๆนะครับคันนี้ควบคุมระบบช่วงล่างด้วย Profender นะฮะ OEM 2.5 แต่ว่าเรา custom เป็นสูตรของทางเรานะฮะได้ทำการปรับเซตช่วงล่างนะฮะแล้วก็ตัดแกนวัด stroke ใหม่เพื่อให้รถมันมีระยะยุบแล้วก็ระยะยืดที่เหมาะสมแล้วก็ใช้งานได้จริง คันนี้ต้องบอกเลยฮะโหลด 3 นิ้วเต็มนะครับสวยงามมากๆดู fitment นะฮะดูรถฮะ โอ้โหเป็นไง ประมาณ 6 นิ้วประมาณ 6 นิ้วสอดนะครับสวยงามนะฮะสวยงามมากๆนะฮะแล้วก็เบรกที่ใช้ก็เป็นสีเขียวมาพานาเมล่าดัมโบ้นะครับ นะฮะจานเบรกหน้าเป็น 405 มิลนะครับดูด้านหลังนะฮะสวยงามมากๆนะครับ เบรกมือไฟฟ้าของเทสลานะครับแล้วก็ปั๊มเบรกหลังก็เป็นของพานาเมล่าเขียวมะนาวนะครับ โอเคแล้วเรามาดูนะฮะในส่วนของตัวฟิล์มนะฮะคันนี้ผมเลือกใช้เป็น BF ฟิล์มนะฮะ BF Max นะครับตัวท็อปสุดข้างหลังเป็น Super Ceramic ข้างหน้าก็เหมือนกันเป็นตัวเซรามิกเหมือนกันนะฮะเป็นหน้าเขียวหลังดำนะฮะเราเป็นตัวแทนของ BF อยู่แล้วนะฮะก็จัดการ ให้รถมันมีความสปอร์ตและความซิ่งในไปในตัวนะครับ นะฮะดูความสวยงามและลงตัวของตัวรถนะฮะ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะฮะกับ fitment รถแล้วก็ feel ในการ คัดสรรสินค้าเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังนะครับคันนี้ผมได้ทำการใส่ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นของตัวนอกนะครับเป็นของตัวอเมริกา ซึ่งไฟท้ายจะเป็น LED ทั้งระบบนะครับเนี่ยดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟทับทิมแล้วก็ไฟด้านบนนะฮะโดยปกติแล้วตรงนี้จะไม่มีไฟนะครับตรงนี้จะไม่มีไฟ อันนี้เราก็ได้ทำการจัดการ ให้มีไฟเต็มระบบเลยนะครับ แม่นะฮะสวยงาม กับเอเวอเรสต์ของผมนะฮะ ตั้งใจเพื่อที่จะ นำเสนอสินค้าให้ตรงโจทย์ตรงใจสำหรับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะฮะสำหรับเอเวอเรสต์ผมขอเป็นเบอร์หนึ่งโนหนึ่งจันทบุรีที่บอยการยางไทยเซ็นเตอร์นะครับ ขอบคุณมากครับ
Stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no beat. Never take a seat, bitch, you never gon' see. Stack up, to the gas for the week. Yeah. Stack up, to the gas for the week.